แอนนาเนี่ยรู้จักกับนักจัดรายการท่านหนึ่งชื่อเป็นสัตว์ตัวเล็กๆนักจัดรายการคนนั้นเขาก็บอกว่าอย่าไปนั่นกันพวกเนี้ยเขามีอิทธิพลนะ
ฟังว่าตอนนี้ณเวลานี้ค่ะถึงแม้ว่าไอ้คดีใหม่ที่ทางฝ้าของบ้านพระอาทิตย์หรือแม้กระทั่งตัวอาจารย์เองที่มีการมีหลักฐานอยู่ในมือเนี่ย คืออยากจะบอกว่า ตรงนี้มีบางอย่างที่พอจะแย้มได้ไหมคะที่ยังไม่เคยเปิดกับสังคม
ผมว่าอาจารย์ปานเทพก็เปิดไปเยอะแล้ว
ค่ะ
มีที่ผมไม่เปิดมีอีกเยอะแต่ถ้าเปิดตอนนี้ผมอาจจะเปลี่ยนจากพยานเป็นจำเลยบางทีเราก็เอาจากคนหนึ่งไปให้อีกคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยคอย
พอจะแย้ม
คนนี้เขากฐินกองนี้
อ่ะ
มีอันนี้พร้อม เนาะ มีอาหารมีอะไรขาดน้ำเราก็ขอน้ำจากกฐินกองนี้ไปให้กองนี้มีอะไรเราก็ นั่นบางทีเขาก็จะบอกบุญเราว่าใครไปนั่นเราก็แค่ไป เยี่ยมกับเขา
เหมือนอาจารย์พูดมากไม่ได้อ่ะเหมือนอาจารย์พูดมากไม่ได้
เอาก็ดีก็พูดใบไปเยอะแล้วนะกฐินมันมีตั้งหลายกอง
นะ
ของอย่างของคุณอัดแกก็เป็น
กองหนึ่งอ้าว
โอ้ยก็เป็นประธานใหญ่หนึ่ง
อันนั้นก็ประธานใหญ่หนึ่งกอง
คุณอัดนี่แกใจปั้มเลยนะต้องชมแกเรื่องแกไปแก
เวลาที่จะ
แรงศรัทธาแก่กล้า
ใช่ไหมคะ
<laughs> ขึ้นส่งขึ้นศาล
ว่าเห็นแกไปปลดวิญญาณอะไรด้วยนะแก exclusive ให้จะฟังอ่ะ
อืม
อันนี้ตามความเชื่อนะอาจารย์เอาไปมุมนั้นนะต้องขออภัยครอบครัวของน้องแตงโมแล้วก็เพื่อนๆด้วยนะคะแต่คุณอัดพูดจริงๆว่า
อืม
ไม่รู้อาจารย์เคยได้ยินหรือเปล่าไอ้เรื่องของสะกดวิญญาณอะไรแบบเนี้ย
อ๋อก็เคยได้ยิน ก็เคยได้ยินเคยได้ยินสะกดมาเราก็ต้องมีถอนดิ
เคยได้ยิน ใช่พี่อัดแกก็ไปถอนจากวัดที่แกเชื่อนะคะเคยมาเปิดใจมานั่งตรงเนี้ย
เออ เออ ใช่ ไม่คืออันนี้นี่ผมก็แบบว่าเปิดกว้างทุกศาสนานะเพราะ FC ผมก็มีนะบางคนอิสลามเข้ามาต้องทำอย่างนี้อย่างนี้พุทธ
ค่ะ
ก็บอกอย่างนี้คริสต์ก็บอกอย่างนี้เราก็รับฟังแต่ว่าบางทีผมจะไปทำอย่างเขานั้นไม่ไหวผมก็บอกว่า ก็นั่นไงแต่ผมก็มีวิธีของผมอยู่แล้ว
คุณผู้ชมถ้าใครได้ดูนะคะอันนี้อย่าหาว่าเป็นเรื่องงมงายขอชี้อีกหนึ่งประเด็นคือ
อืม
คุณเจนยานทิพย์
อืม
คือต้องอ้างอิงนิดนึงรายการคนอวดผี
อืม
มันมีนัยยะสำคัญนะคะถ้า ถามว่าเขาสื่อได้จริงๆเนี่ย นั่นหมายความว่า คุณแตงโมอาจจะยังรู้สึกไม่ได้รับความเป็นธรรมหรือเปล่าไม่รู้อาจารย์มองยังไงนะแต่ว่าไม่รู้อาจารย์ได้ดูหรือยังแต่ว่ามันมีไอ้ช่วงท้ายหนึ่งอาจจะขอไปตรงนี้นิดนึงนะคะทีมงาน เดี๋ยวนะเดี๋ยวหาไม่เจอมันมีคำพูดของคุณเจนยานทิพย์ปิดท้ายบอกว่าวิญญาณของแตงโมรับรู้ได้ว่าเพื่อนสองคนคือแอนนากับฮิปโปนะคะคือ มองมาที่ฮิปโปแล้วทำภาพชู2นิ้ว เหมือนอยากให้กำลังใจเพื่อน คุณผู้ชมรู้ไหมว่าประเด็นนี้จะได้คุยยกหูหาฮิปโป
อืม
อาจารย์ ทำงี้คืออาจารย์ไม่ได้เชื่อเรื่องวิญญาณ
ไเปล่าแต่ผมจะบอกว่าผมเคยคุยกับ แอนนากับฮิปโปพุดเดิ้ลแล้วก็มีแม่สีตังแล้วก็มีน้องแป้งอยู่ที่บ้านของแอนนา
นานยังคะ
ตั้งแต่เที่ยงคืนถึง6 โมงเช้าแล้วแต่ละคนก็พูดข้อมูลผมก็เอกสารผมก็เอาอะไรต่างๆไปให้แล้วก็คุยกันอะไรเงี้ยผมก็ดูว่าใครพูดอะไรใครพูดอะไรแอนนาพูดอะไรฮิปโปพูดอะไรใครพูดอะไร
ตอนช่วงเกิดเรื่องใหม่ๆใช่ไหมคะ
โอเค ไม่อะ
ช่วงไหน
ปี2566 1 หนึ่งปีหลังจาก
อ๋อปีที่แล้ว
ไอ้ปีนี้ปีก่อนนู้นอะไรประมาณนี้
อ๋อปีก่อนปี อ๋อปีก่อนก็ปี66
คือบางอย่างมันก็อาจจะตรงบ้างบางอย่างไม่ตรงบ้างอะไรเงี้ยแต่ฮิปโปค่อนข้างจะตรงนะแต่อาณาอาจจะไม่ตรง
อืมอืม อ๋อ
แต่ไม่รู้ไม่ตรงเขาก็จำผิดหรือไม่ตรงเพราะอะไรเงี้ยแต่เอาเป็นว่าไม่ตรงแล้วกัน
อืมแล้วคุณริวก็ทิ้งท้ายในรายการบอกว่าจงจำไว้เลยว่าเพื่อนของคุณคนนี้ถ้าเขาไม่ผิดเขาไม่ยอมจำไว้เลยว่าโมจะไม่ไปไหนจนกว่าคนนั้นต้องยอมรับความจริง
ครับ
อาจารย์คิดว่าไอ้ถ้อยคำแบบนี้ไม่ได้จะให้พูดถึงเรื่องความงมงายแต่ว่าไอ้ด้วยถ้อยคำแบบนี้มันเหมือนเป็นความรู้สึกแบบเหมือนความแค้นไหมถึงขั้นนั้นไหมคะ
เอาอย่างนี้เอาที่แอนนาพูดกับผม
อ้าว
ในคืนนั้น
ค่ะ
เกิดหลังจาก มีเจ้าของเว็บพนันคนหนึ่งเข้าคุกไปแล้ว เอาเป็นว่า ขอไม่เอ่ยชื่อนะแอนนาเนี่ยเขาจะมีรู้จักกับ นักจัดรายการท่านหนึ่ง ดังคนดังเลยล่ะ
แล้ว
เป็นสัตว์ตัวเล็กๆชื่อเป็นสัตว์ตัวเล็กๆชื่อเป็นสัตว์ตัวเล็กๆพูดแค่นี้คงจะเยอะ
อ่ะ อ่ะ รู้หนูรู้แล้วอ่ะแล้วไงต่อ
แล้วเสร็จแล้ว ตั้งแต่แรกเลยอันนี้ผมเท็จจริงอยู่ที่แอนนานะใครไม่นั่นก็ไปเยี่ยมแอนนาแล้วก็ถามดูว่านาพูดอย่างนี้จริงไหมแล้ววันนั้นแอนนาพูดฮิปโปก็อยู่พุดเดิ้ลก็อยู่แม่สิตังก็อยู่แป้งก็อยู่ เขาพูดว่า
พูดว่า
ตอนที่เกิดเรื่องใหม่ๆเนี่ย แอนนาก็คุยกับนักจัดรายการคนนี้แล้วเขาบอกว่าเนี่ยเขาไม่เชื่อ ว่าเพื่อนเขาว่าจะไปฉี่ท้ายเรือเขาไม่ยอมเขาจะพิสูจน์อะไรประมาณนี้ แล้ว นักจัดรายการเจ้าดังคนนั้นเขาก็บอกว่า เฮ้ย อย่าไปนั่นกันพวกเนี้ยเขามีอิทธิพลนะเขารวยนะ
อืม
ตอนนั้นแอนนาก็มีตังแอนนาเขาบอก เขามีเงินเหมือนเขาก็มีเงินเพื่อ
อ่า เหมือนพร้อมสู้เพื่อเพื่อน
แล้วทางนักจัดรายการก็พูดว่า
แอนนาพร้อมสู้เพื่อเพื่อน
แล้วมีเป็นหมื่นล้านเหมือนเขาหรือเปล่าล่ะ
อ่า
นักจัดรายการพูดกับแอนนาก็บอกแอนนา อย่าไปนะอะไรเงี้ย แล้วทีนี้ตัวตอนนั้นแอนนาก็ ถูก นายพล ตำรวจท่านหนึ่ง
เออ
ก็ เรียกเข้าไป
ค่ะ
เนาะ แล้วก็บอกว่าให้หยุดเรื่องนี้แล้วเขาจะไม่เล่นเรื่องโชคดี ลอตเตอรี่
อ๋อที่แอนนาโดนเข้าเรือนจำใช่ไหม
อะไรนะ แอนนาโดนเข้าเรือนจำไม่ได้เกี่ยวกับโชคดีลอตเตอรี่โดนเรื่องไอ้ทองไหมอ่ะไอ้ขายทองไหมอ่ะแต่ว่าตอนแรกๆเลยเนี่ย
อืม ที่ขายทอง
ช่วงนั้นที่แอนนาไปฝรั่งเศสที่เกิดเรื่องอ่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมมีแอนนาไปฝรั่งเศส
แต่ช่วงนั้นแอนนาก็อู้ฟู่อยู่นะ
อูฟูอยู่
อืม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 
จริงๆไปฝรั่งเศสช่วงนั้นก็มีคนไปเยอะเนาะ
ค่ะ
มีคนที่แบบ
อาจารย์ใบ้มาก
888อะไรไปฝรั่งเศสก็มีอะไรเงี้ย
เออเออเออ
มีทนายดังก็ไปฝรั่งเศส เราก็ต้องไปดูว่าไอ้วันที่เขาไป มันช่วงเดียวกันหรือเปล่า
อืม
ไปดูว่าเขาถ่ายรูป location ดูไอ้เมฆนี่มันไอ้นั่นไหมบางทีมันอาจจะถ่าย คนละมุมอะแต่ฟ้าเนี่ยบางทีเมฆมันก้อนเดียวกัน
เหมือนอาจารย์กำลังจะบอกว่าในวงสนทนาวันนั้นที่คุยกับบรรดาเพื่อน
คือเขาพูดเขาไม่ได้พูดถึงไอ้นี้เขาไม่ได้พูดถึงรายละเอียดแต่เขาบอกว่า ในพลท่านนั้นอ่ะ ตอนนั้นยังไม่ได้สูงสุดตอนนั้นเกือบสูงสุดเรียกไปแล้วก็ให้หยุดเรื่องนี้แล้วจะไม่เอาเรื่องโชคดีลอตเตอรี่ให้หยุดเรื่องแตงโมอะไรประมาณนี้
อืม
ก็โอเคก็ไอ้นั่นไป
อืม
แล้วก็ พอหลังจากนั้น ก็มีข่าวว่า นักจัดรายการผู้นั้นนะอันนี้แท้จริงต้องไปถามแอนนานะแต่ละคนในนั้นนะแม่สิตังก็อยู่เขาพูดว่า ขอโทษทีนะผมขอเรียนคำพูดกันนะ มึงไปบอกอีโมที่ให้มึงช่วยตัวเองบ้างไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ย
คำนี้เลยเหรอ
ใช่บอกว่าช่วยตัวเองเหมือนกับว่าช่วยมาจัดการอะไรเงี้ย
อืม
แบบว่าคือแอนนาไม่ต้องไปจัดการอะไรเงี้ย
ให้โมช่วย
ให้โมมานั่นบ้างเนี่ยอะไรแบบนี้แล้วเขาบอกมันเฮี้ยนมันไม่ยอมหรอก
อืม
มึงไม่ต้องไปนั่นมันไม่ยอมหรอกแต่อันนี้ผมฟังเขาพูดนะ
อืม
เขาบอกนิสัยเขาแล้วเขาเป็นรักความจริงแล้วใครไปใส่ร้ายเขาไปบอกว่าฉี่
อืม ท้ายเรือ
ท้ายเรืออะไรประมาณเนี้ย
ไม่ยอม
เมื่อเขาไม่ยอมแล้วนั่น แล้วหลังจากนั้น
อืม
มี คนรวยที่รวยจากหวยอะไรเงี้ย
ค่ะ
ซึ่งเขารวยมาจากมือถือก่อนนะ แล้วตอนหลังก็ไปทำ ไม่ใช่รวยจากหวยผู้ปิดไอ้เว็บพนันอ่ะ
เออ
ถูกจับ
อืม
ทั้งผัวเมียอะไรเงี้ย แล้วนักจัดรายการคนนี้ก็บอกกับแอนนาอันนี้ฟังจากแอนนาเล่านะเขาบอก
เออ
กูบอกมึงแล้วไอ้โมมันไม่ปล่อยไว้หรอก
อืม
สองคนผัวเมีย ครับเขาบอกว่า
เข้าคุก
เงิน เรือเนี่ยเป็นเงินของผัวที่ว่าซื้อเรือ
อืม ค่ะ
ผมก็ไม่รู้หรอกนี่ผมฟังจากเขานะ
อ่าอ่าอ่า
เราก็ไม่รู้
คุณผู้ชมถ้าใครติดตามเรื่องของคดีคุณแตงโมเนี่ยถ้าฟังจากที่อาจารย์เล่ามาก็คงจะประติดประต่อจิ๊กซอว์ได้ในบางอย่างใช้คำว่าเป็นนิทานก็ได้ไหมนิทานจากอาจารย์ธวัชชัยคุณหมอธวัช
นิทาน ไม่ใช่นิทาน
อ่ะ
จากแอนนา
แอนนาใช่ไหม
เขาเล่าเขาก็อยู่เขาบอกว่านี่นะเอาจริงๆเลยนะ
เออเออเออ
คนที่อยู่ในวันนั้นก็ไม่มีใครเชื่อว่า ตกท้ายเรือหรอก แล้วโดนใบพัดหรอก แต่บางครั้งอะเพื่อนอะ ออกมาประชาชนว่าพูดไปเลยพูดหลังบ้านยังไงพูดเลยอย่าไปกลัว
อืม อืม
แฟนด้วยเอา
แต่ทีนี้มันมีการถูกใช้คำว่าถูกข่มขู่ได้ไหมคะ
ใครข่มขู่ครับ
ก็ที่ถูกเรียกไปว่าไม่ต้องมาอะไรนะไม่งั้นจะ
เอ้าแล้วเราไปยอมให้เขาข่มขู่ทำไมอ่ะ
อ้าวก็เราสู้ไม่ไหวอ่ะ
เฮ้ยถ้าคิดอย่างนี้ประชาชนต้องเพื่อความยุติธรรมจะมีเป็นล้าน
ทุกคนไม่ได้เหมือนอาจารย์หมดทุกคนเลยนะ
ไม่หมดหรอกแต่ว่าผมก็คิดว่าคือยังไงอ่ะถ้าเราไป เราต้องคิดสิว่าถ้าเราสังคมมันเป็นแบบนี้
อืม
ถ้าเราไปยอมแบบนี้แล้ววันหน้าวันหลังอะ จะเกิดอะไรขึ้น
อืม
เขาก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยเหรอ
บางคนก็คิดว่าถ้าออกตัวแรงอาจจะเดือดร้อนมาถึงตัวเขาขออยู่นิ่งๆแบบนี้ก็ได้ปะ
แต่ถ้าไม่ออกตัว
อืม
ระบบยุติธรรมนั่น
อืม
ถ้าเขาทำอย่างนี้กับแตงโมได้
อืม
เขาก็ไปทำอย่างนี้คนอื่นทำไปทำไป ทีนี้พอระบบยุติธรรมมันล่มสลายแล้ว ประเทศมันก็ล่มสลาย
อืมแต่ทีเนี้ยใน EP ต่อไป ในเมื่อตอนนี้มันอยู่ในมือ DSI แล้วอาจารย์อุ่นใจมากน้อยกี่เปอร์เซ็นต์ถ้าให้ประเมิน
ไม่คือ DSI ก็คือกฐินสายหนึ่งเท่านั้น
เท่านั้นเองเหรอ
เอ้าเราไม่ได้มีกฐินเนี่ยกฐินมันมีหลายสายไงครับ
อืม
สายนี้โอเคถ้าสายนี้ได้ผู้บริจาคได้จิตศรัทธาได้ประชาชนร่วมเยอะ
อืม
ก็โอเค
ค่ะ
แต่ถ้าไม่ work ก็ไม่เป็นไรมันก็ยังมีสายอื่นตอนเนี้ย เจ้าภาพอะเยอะ
อืม
คนที่รักความยุติธรรมอะเยอะครับ
และอาจารย์ก็จะไม่หยุดอยู่แค่นี้นะคะ
อะไรนะฮะ
อาจารย์ไม่หยุดอยู่แค่นี้นะ
หยุดนะ
หยุดแล้วเหรอ ตราบใดที่ความจริงมันยังไม่ได้เกิด อาจารย์คิดอะไรอาจารย์ทำ
คือจะบอกว่าไง หยุดมา วางแผน
อ่า